โอปอล สุชาตา ลุมพินีเวิลด์ 2025 เตรียมทัวร์การกุศลใน 10 ประเทศ หลังภารกิจที่อินโดนีเซีย ความงามที่ไม่เพียงแต่เปล่งประกายบนเวที แต่ยังแผ่ขยายไปทั่วโลก โอปอล สุชาตา Miss World 2025 กำลังจะเริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและเปี่ยมด้วยความหมาย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่อินโดนีเซีย เธอเตรียมทัวร์การกุศลใน 10 ประเทศ เพื่อสร้างผลกระทบที่ดี และแบ่งปันความรักให้กับผู้คนทั่วโลก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่อินโดนีเซีย โอปอล สุชาตา Miss World 2025 มีแผนที่จะเดินทางต่อไปยังสหราชอาณาจักร UK เป็นประเทศแรกในลำดับถัดไป เพื่อเริ่มการทัวร์การกุศลระหว่างประเทศของเธอ โดยการเดินทางไปสหราชอาณาจักรจะเกิดขึ้นเมื่อกระบวนการขอวีซ่าทำงานของเธอเสร็จสิ้น การทัวร์การกุศลระหว่างประเทศของโอปอลในฐานะ Miss World จะครอบคลุมอย่างน้อย 10 ประเทศ ซึ่งรวมถึงประเทศในทวีปแอฟริกาด้วย อย่างไรก็ตาม รายละเอียดเฉพาะเจาะจงของประเทศและกำหนดการหลังจากสหราชอาณาจักร ยังไม่มีการเปิดเผยในขณะนี้ โอปอล สุชาตา Miss World 2025 กำลังจะเริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและเปี่ยมด้วยความหมาย ด้วยการทัวร์การกุศลใน 10 ประเทศทั่วโลก โดยเริ่มต้นที่สหราชอาณาจักร หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่อินโดนีเซีย เรารอติดตามการเดินทางและกิจกรรมที่น่าสนใจของเธอ เพื่อดูว่าเธอจะสร้างผลกระทบที่ดี และแบ่งปันความรักให้กับผู้คนทั่วโลกได้อย่างไร